ามเลยได้ไหมล่ะถ้าอย่างนั้นน่ะ
ค่ะ
กับเรื่องความรักของน้องเพลงเป็นยังไงฮะ
ในวันนี้ก็เราได้ลดสถานะค่ะอือฮึ
มันเกิดอะไรขึ้น
พอบอกสาเหตุได้ไหมฮะน้องเพลงว่าเกิดอะไรขึ้น
เพลงว่าพอเราเดินทางมาอยู่ในความสัมพันธ์7 ปีอะค่ะ เพลงว่าคำว่า หมดรักอาจจะมีได้ แต่เพลงพูดเสมอค่ะว่าความรักของเพลงตั้งอยู่บน ความรักความเข้าใจการให้เกียรติแล้วก็อะไรที่ทำแล้วบั่นทอนความรู้สึกกันอย่าทำ เพลงพูดย้ำเสมอค่ะว่า เมื่อวันหนึ่งถ้าเราหมดรักหรืออาจจะรู้สึกอะไรที่เปลี่ยนไปขอแค่อย่างเดียวขอแค่เดินมาบอกกันตรงๆเพลงเคารพว่าถ้าวันหนึ่งเราไม่ได้รักกันแล้วเพลงเคารพความรู้สึกนั้นแล้วเพลงยินดีที่ จะเข้าใจอ่ะเพียงแต่ว่า บางครั้ง ก็อาจ จะละเลย
อันนี้คือผ่านการตกลงทั้งสองคน
สิ่งนั้น
ความเข้าใจทั้งสอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช้
น่าจะ
ใช้ระยะเวลานานกว่าจะตัดสินใจกันอย่างนี้
สำหรับเพลงไม่ได้ตั้งตัวค่ะ
แต่ว่าเขาปั้งเข้ามาเลย
เขา